มาแล้วนะคะ กระเป๋า ใบที่หนึ่ง ต่อมาด้วยใบที่สองนะคะหมากสุกแมวหน้าตูดค่ะ ใบที่สามก็ยังเป็นแมวหน้าบูดอยู่เหมือนเดิมนะคะแมวพร้อมบวกชีวิตคิดบวกแต่หน้าบูดตลอดเลย ใบที่สี่ค่ะมีแมว อาคนสวยสวยทะลุกระเป๋าเลยนะคะอยากจะบอกว่าหิ้วไปไหนเดินไปไหนนี่คือหมาไม่เห่าค่ะใบสุดท้ายค่ะของแท้ original นะคะฝ้ายแท้ๆต้องขี้มูกขี้ตากรังค่ะขี้ตาแปะเลยนะคะเนี่ยแหละค่ะก๊อปปี้ไม่ได้แน่นอนนะคะ เตรียมพร้อมความสนุกนะคะเริ่มกิจกรรมได้เลยจ้า ใบนี้นะ ให้กระเป๋าแถมแมวส่วนใบนี้นะคะ ให้กระเป๋าแถมมีแมวด้วยค่ะแถมข้าวอีกหนึ่งกระสอบ สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะ มาแล้วนะคะ Faiisleepycat Channel ช่อง ไร้สาระหาคอนเทนต์ไม่ได้ โพสต์คลิปไปวันๆนะคะเป็นสโลแกนที่แบบไม่ซ้ำใครเลยช่องเรานะคะใครหวังจะเข้ามาหาสาระน่ารู้อะไร ไม่ได้ค่ะมาเพื่อ อะไรดีความบันเทิงเหรอความบันเทิงอย่างเดียว เอ๊หรือจะความปวดหัวด้วยน่าจะปวดหัวมากกว่าบันเทิงนะคะ ค่ะสมาชิกของเราเนาะ มีทั้งหมด3เริ่มด้วยพี่ใหญ่ งอนนะคะถึงขั้นกับหันหลังให้เลยทีเดียวพี่ฝ้าย7 ขวดแล้วนะคะ7 ขวดเท่าทารกของแม่ ขออภัยด้วยนะคะเสียงเครื่องฟอกอากาศแล้วก็พัดลมไอเย็นค่ะ ส่วนตัวสีส้วมนะคะหมากสุกค่ะหมากสุก เอ้ยคนสวยรู้งานด้วยนะคะมีแมวตอนแรกชื่อมุมมิมนะคะแต่ตอนหลัง น้องชอบร้องแมวแมวแม่ก็เลยเรียกว่ามีแมว ทุกคนอย่าโฟกัสที่ขารองกรงนะคะไอ้นั่นคือฟองน้ำของแม่เองค่ะเด็กๆไปรื้อจากลิ้นชักมาเล่นก็เลยเอามารองขากรงไปเลยนะคะ ค่ะ ช่องนี้ครบ2 ปีเมื่อวันที่31 มกราคมที่ผ่านมานะคะ ช่องเริ่มด้วย การที่ลูกเรียนจบแล้วก็ไปต่างประเทศนะคะ2 ปีแล้วก็เวลาต่างกันไม่มีเวลาคุยกัน แม่ก็เลย ไม่เคยห่างลูกไม่เคยอะไรเลยว่างมากช่วงโควิดด้วย ก็เลยเปิดช่อง YouTube อะค่ะ กะว่าเห็นว่าช่องอื่นเขาเนาะประมาณว่า ผู้ติดตามเยอะ คอมเมนต์แบบเป็นร้อย แล้วก็ เราแมวเราก็น่ารักน่ารัก ก็คงจะเป็นแบบนั้นแหละ แบบว่าโพสต์ปุ๊บมียอดวิวถล่มทลาย มีคอมเมนต์แบบนับไม่ถ้วน วันๆนั่งใส่ตอบคอมเมนต์อย่างเดียวไม่มีเวลามาห่วงลูกมาเครียดกับลูกแล้ว ก็เลยเปิดช่องค่ะ ไม่มีคนดูนะคะ เดือดร้อนเพื่อนๆ เดือดร้อนลูกแล้วก็เดือดร้อนเพื่อนลูกอีกบอกว่าช่วยหน่อย ช่วยไป Subscribe เข้าไปดูให้หน่อย อ่าฮะ แล้วเด็ดสุดคืออะไรรู้ไหมเอ่ย สร้าง account ของตัวเองขึ้นมาอีกเพื่อที่จะไปดูของตัวเองค่ะ นักเลงพอแค่ไหน ทำไปทำมาเฟซหาย IG หาย เพราะว่าจำ account ตัวเองไม่ได้สลับกันไปสลับกันมานะคะ ปวดหัวระดับแบบว่า พาราแผงหนึ่งก็เอาไม่อยู่เลยอะค่ะ ในบรรดาแมวทั้งหมด 3 ตัวนะคะ มีแค่หมากสุกตัวเดียวนะคะ ที่ตั้งใจขอมาเลี้ยงเพราะว่าจะเอามาเลี้ยงเป็นเพื่อนพี่ฝ้าย สุดท้ายก็คือกลายเป็นคู่ปรับตลอดกาลกันไปเลยค่ะ ตอนแรกก็เล่นกันดีเลยนะคะ แต่พอเริ่มเข้าวัยสืบพันธุ์ ก็คือเริ่มจากพี่ฝ้ายก่อนนะคะ มีแมวจรมาที่บ้านเนาะ แม่ก็ให้ข้าวแมวจรไป ปรากฏว่าพี่ฝ้ายไปไล่งับเขา แม่ก็เลยไปอุ้มพี่ฝ้ายเข้ามาบ้าน ก็นึกว่าจบไปแล้ว เพราะว่าไม่เคยเลี้ยงแมวมาก่อนนะคะ ปรากฏว่ากลิ่นแมวจรติดอยู่ที่ชายกระโปรงแม่ค่ะ พี่ฝ้ายงับขาเละ ถึงขั้นกับไปล้างแผล เจ้าหน้าที่ฉุกเฉินบอกว่า นี่มันแมวกัดหรือว่ารถมอเตอร์ไซค์ล้มมันแหกยิ่งกว่าอะไรทั้งหมดทั้งมวลที่เคยเจอมาเลยค่ะ ตอนแรกนะคะไม่คิดว่าจะทำหมัน เพราะว่าสงสารด้วยความเข้าใจผิดคิดว่าเขาจะตัดหนอนน้องออก ปรากฏว่าไม่ใช่ก็เลยยื้อ ทีนี้ หมอก็เลยบอกว่าต้องปรับพฤติกรรมของพี่ฝ้ายไปทำหมัน เผื่อพฤติกรรมจะดีขึ้น สรุปคือ เอาหมากสุกไปทำก่อนนะคะ ปรากฏว่าน่าสงสารมากเลยกลับมาแบบว่ามึนยาวางยาสลบอะเนาะมึนเซไปเซมา แล้วพี่ฝ้ายมาทำทีหลังนะคะ สรุปคือรักษานิสัยก้าวร้าวหายไหมไม่ใช่ค่ะ หมอบอกว่ามันเป็นสันดาน แก้ยังไงก็แก้ไม่ได้ ในเวอร์ชั่นที่เกเรกับน้องๆนะคะ แต่กับแม่แล้วอย่างที่เห็นละค่ะขี้อ้อน วันไหนแม่กลับขึ้นมาข้างบนช้าหน่อยก็จะแม่แม่แม่อย่างที่หลายๆคลิป แต่ตัดกลับไปหาน้องๆนะคะ เกเรตลอดแย่งได้ทุกอย่าง แย่ได้ทุกอย่าง ขอแค่ว่านึกแบบว่าอยากจะแย่ก็แย่เขาจริงๆคงอยากจะเล่นกับเขาแหละค่ะ แต่ว่าคือเล่นไม่เป็น ที่สามารถเกเรกับน้องได้เพราะว่าน้องไม่สู้กลับนะคะ แต่กับแม่ล่ะคะ แม่สู้กลับทุกดอกค่ะ ฝ้ายถึงต้องบอกว่า ในโลกใบนี้ยอมให้แม่คนนึงละกันเนาะ ตอนที่ตัดคลิปอยู่นี้นะคะ ยอดปักตะไคร้อยู่ที่ 1,700 กว่านะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอะไรที่เกินคาดหวังมาก ก็กราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เอ็นดูและเมตตาครอบครัวของเรา ก็เลยเป็นที่มาของการทำกระเป๋า5ใบแจกค่ะ
ก็หวังว่า ทุกคนจะร่วมสนุกกันนะคะ รับกระเป๋า ลดโลกร้อน กระเป๋าผ้ารักโลก
ขอบคุณที่รักและก็เมตตาและก็เอ็นดูเด็กๆนะคะ แมวบ้านๆไร้สาระไปวันๆหาคอนเทนต์ไม่ได้ แผลพี่ฝ้ายที่ขานะคะ หาหมอแล้วนะ แต่ว่าทายาเสร็จแล้วคือเจ้าตัวเขาก็ยังเลียค่ะ ก็เลยแบบว่ามันใส่เสื้อไม่ได้ตรงนี้ ส่วนแผลตรงส่วนอื่นหายเรียบร้อยแล้ว แม่จะโพสต์คลิปคำถาม ไม่ใช่สิขอโทษค่ะ จะโพสต์คำถาม วันพุธนะคะ ตอนเช้า ทุกคนสามารถตอบคำถามใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ จะมาจับรางวัลแล้วก็เฉลยรายชื่อผู้โชคดี วันอาทิตย์หน้านะคะ แต่เวลายังต้องแจ้งอีกทีนึง เพราะว่ากลัวว่าระบุเวลาไปแล้ว แล้วแบบว่า มันจะทำได้ไม่ตรงนะคะ เพราะว่าสำหรับการตัดต่อคลิปสำหรับแม่นี่ถือว่า ยังหินอยู่นะคะ ถึงได้มีแต่แบบว่าวิดีโอคลิปแต่ละอย่างแบบว่าเรียวๆทั้งนั้นเลยอะค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ มักจุก มักจุก ส่วนคำถาม ที่แม่จะถามก็อยู่ในคลิปนี้แล้วนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ทุกคนรักแล้วก็เอ็นดูเมตตาครอบครัวของพวกเรา ขอบคุณค่ะ